วันนี้นะครับเราก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ Fish Village นะครับเป็นงานประกวดปลาหมอสีนะครับครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปชมกันว่าปลาตัวที่ได้รางวัลนะครับ ในแต่ละรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น flowerhorn รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ Short Body นะครับรวมถึง Open รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายเป็นรุ่น Golden Base นะครับตัวไหนได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปชมกันครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู ปลาที่ได้รางวัลในงานนี้นะครับมาเริ่มที่ flowerhorn รุ่นเล็กกันก่อนนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งนะครับ ของ flowerhorn รุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้ก็มีลักษณะที่ดีนะครับมีแบบสีสันนะครับมุกเส้นใหญ่นะครับแดงสดนะครับ หัวเต่งตึงมากนะครับ ยืนน้ำสวยนะครับโดยรวมโอเคเลย perfect นะครับตัวนี้เหมาะสมที่จะได้ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ มาดูตัวที่ได้ที่สองกันนะครับ ตัวที่ได้ที่สองคือตัวที่อยู่ตู้เบอร์แปดนะครับ ตัวนี้ ตัวที่ได้ที่สองนี่ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับแดงสดเลย หัวใหญ่ด้วยนะครับ มาร์คเป็นเส้นตรงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สามกัน ตู้ข้างๆเลยเบอร์สิบนะครับ ตัวที่สามนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็มีความแดงสด มาร์คสวยหัวใหญ่นะครับ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ เจ้าที่สามของ Flower รุ่นเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดู flowerhorn รุ่นกลางกัน นี่นะครับก็จะเป็นที่หนึ่งของ flowerhorn รุ่นกลางนะครับ หัวใหญ่มากนะครับ แดงสดนะครับ ยืนน้ำก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นกลางนะครับก็มีขนาดตัวอยู่ที่หกนิ้วถึง เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ นี่ครับหัวใหญ่มาก นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาตู้ที่ได้ที่สองกัน ตัวนี้เป็นที่สองนะครับของ flowerhorn นะครับรุ่นกลางนะครับ สำหรับเจ้าปลาตัวนี้ก็มีจุดเด่นที่หัวใหญ่นะครับแดงแล้วก็มี marking ที่สวยนะครับ marking ข้างตัว นะครับตัวนี้ก็จัดว่าใช้ได้เลยนะครับ สำหรับที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ได้ที่สามนะครับของงานประกวดในครั้งนี้นะครับตู้เบอร์สี่สิบแปด ที่สามก็ถือว่าหัวใหญ่นะครับ นี่ครับหัวใหญ่เลย แล้วก็มีมุกข้ามหัวนะครับ มีสีแดงที่สดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย นี่นะครับก็เป็นที่สามนะครับ แล้วเราก็มาอยู่กับ flowerhorn รุ่นใหญ่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ ขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วขึ้นไปนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ได้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ได้ Best in Group ของ flowerhorn ด้วยนะครับ ลักษณะโดยรวมนะครับถือว่าเป็นปลาที่ไซส์ใหญ่นะครับแต่ยังไม่โทรมนะครับ มีขนาดหัวที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มี marking ข้างตัวที่สวยเลยนะครับสีแดงสดนะครับก็เหมาะสมนะครับที่ได้ Best in Show ในงานนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ได้ที่สองนะครับของ flowerhorn รุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเด่นเรื่องมุกนะครับมุกสวยนะครับความแดงอาจจะสู้ที่หนึ่งไม่ได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดข้างตัวมุกต่างๆนะครับรวมถึงขนาดหัวก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่นใหญ่ตัวนี้ แล้วก็มาดูที่สามนะครับของ flowerhorn รุ่นใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตู้ใกล้ๆกันเลยตัวนี้แดงสดมากๆนะครับตัวนี้ หัวใหญ่นะครับยังไม่โทรมเลยนะครับเป็นไซส์ใหญ่ที่สวยมากๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู short body กันนะครับ
ได้ทุกถ้วย ทุกงานต้องมีพี่ตลอด
สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นที่หนึ่งนะครับในรุ่น short body และที่สำคัญนะครับก็ยังเป็น ที่หนึ่งในเป็น Best in Group ด้วยนะครับตัวนี้เป็น short body ที่เป็นปลาลอกที่แบบสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวกลมดิกเลยนะครับกลมมากนะครับแล้วก็มีสีที่สวยนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้าง perfect เลยนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้ นะครับ มาดูที่สองของ short body กันนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ได้ที่สองนะครับของ short body ตัวนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ หัวใหญ่นะครับสีแดงสดนะครับ สำหรับที่สองของ short body นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวที่ได้ที่สามนะครับคือตัวที่ อยู่ตู้เบอร์เก้าสิบสองนะครับ เจ้าตัวนี้ยืนน้ำสวยนะครับ หัวใหญ่เลยนะครับ รายละเอียดดีนะครับถือว่าสวยมากๆนะครับสำหรับเจ้า short body ตัวนี้นะครับ ตัวที่ได้ที่สามนะครับ ต่อไปจะเป็นรุ่นไฮไลท์นะครับ จะเป็นรุ่น Open เล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
หากคุณกำลังมองหาหลอดไฟที่จะช่วยทำให้ตู้ปลาของคุณสวยขึ้น ผมแนะนำหลอดไฟ แอล อี ดี ที สิบ ของ Aropat ครับ เพราะมีคุณสมบัติช่วยให้ตู้สวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยนนะครับ และมีคุณสมบัติในการ tanning ผิวปลาที่จะช่วยทำให้สีแดงของปลาเนี่ยแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้น หากสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page ของ Aropat หรือ Line at Official ของ Aropat การันตีในคุณภาพของหลอดไฟนี้จริงๆนะครับ ผมลองใช้เองแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับหามาลองใช้กันดูบ้างครับ
เจอแล้วครับ ตัวที่ได้ที่หนึ่งนะครับคือตัวที่อยู่ตู้เบอร์หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ โอ้ตัวนี้มุกหัวสวยมากแดงสดนะครับ สวยเลย perfect มากครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้ นี่ครับ ไม่ธรรมดาเลย แล้วที่สองอยู่ตู้ไหนมาหากันครับเจอแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองคือปลาที่ได้ที่สองนะครับ ตัวนี้ เจ้าปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาในรุ่นโอเพนเล็กนะครับขนาดไม่เกินห้านิ้วนะครับตัวนี้เป็นปลาลอกนะครับ สีสดมากนะครับแดงสดนะครับ รายละเอียดดี นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ได้ที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามอยู่ตู้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า สวยรายละเอียดดีเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นที่หนึ่งนะครับ ของรุ่นโอเพนใหญ่นะครับตัวนี้ ก็คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีนะครับได้รางวัลมาหลายงานแล้วนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้ นี่ครับ นี่นะครับที่หนึ่งโอเพนใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูที่สองกัน ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้มุกหัวสวยมากนะครับ มีความแดงนะครับ รายละเอียดดีเลยนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่สองของงานนี้ นะครับ แล้วก็มาดูที่สามนะครับ ที่สาม คือปลาของเราเองนะครับ ที่สามคือปลาของ The Great Crossbreed นะครับตัวนี้ ปั้นมาตั้งแต่ไซส์เล็กๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิป แยกกันอีกต่างหากนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้เส้นทางกว่าจะมาสู่ ที่สามของงานประกวดนะครับ เป็นยังไงบ้างมีการเดินทางของเจ้าปลาตัวนี้มามีพัฒนาการยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกต่างหากของเจ้าปลาตัวนี้กัน นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของ The Great Crossbreed นะครับ ต่อไปก็จะเป็นปลารุ่น จี บี นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ได้ที่สองนะครับ มาดูปลาที่สองกันก่อน นี่ นี่ตัวนี้นะครับ เป็น เป็นตัวที่ได้ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ได้ที่สามกันที่สามนะครับ ของงานนี้ก็จะเป็น เทคแดงนะครับ แดงสดเลย นี่ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาทุกคนนะครับมาชมปลาที่ได้รางวัลในงานประกวดครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบเนื้อหาในคลิปของเรานะครับ ก็ยังไงชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์มาได้แนะนำติชมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ